เมื่อการมีบ้านในฝัน ในแบบที่ใช่ ในสไตล์ที่ชอบ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป ด้วย dooDeco แพลตฟอร์มช่วยออกแบบตกแต่งภายในบ้าน คอนโด ให้เป็นจริงได้ตามที่คุณต้องการ ในงบประมาณที่จับต้องได้ dooDeco ตัวช่วยใหม่เรื่องการออกแบบบ้าน ที่รวบรวมดีไซเนอร์ และทีมงานมืออาชีพ ที่พร้อมเนรมิตห้องในฝันของคุณให้ใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว ด้วยขั้นตอนการให้บริการอย่างเป็นระบบเริ่มตั้งแต่ เข้าวัดหน้างานพร้อมสอบถามความต้องการของลูกค้า สอบถามความต้องการของลูกค้าและวัดพื้นที่ณสถานที่จริง เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลในการออกแบบ ออกแบบและประเมินราคา แปลความต้องการของลูกค้า โดยการออกแบบจำลองห้องในรูปแบบ สอง มิติ และ สาม มิติ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น พร้อมการประเมินราคาให้ทราบในทุกรายการ โดยทีมงานจะเข้าไปนำเสนอพร้อมแจกแจงรายละเอียดอย่างชัดเจนก่อนทำงานจริง ผลิตชิ้นงานโดยทีมงานมืออาชีพ หมดกังวลเรื่องคุณภาพวัสดุตกแต่ง เพราะ dooDeco เลือกโรงงานและวัสดุในการทำเฟอร์นิเจอร์ และส่วนประกอบภายในห้องที่ได้มาตรฐาน จึงมั่นใจได้ว่าทุกชิ้นงานที่ผลิตได้คุณภาพ เนรมิตห้องในฝัน dooDeco มีดีไซเนอร์ที่ดูแลงาน พร้อม project manager ส่วนตัวที่ช่วยควบคุมงาน ตั้งแต่การผลิตจนถึงการติดตั้งหน้างานจนแล้วเสร็จ ไม่ต้องปวดหัวเรื่องการคุยกับช่างหน้างานอีกต่อไป ไม่เพียงเท่านี้ dooDeco ยังรับประกันการติดตั้งนานถึง หนึ่ง ปีเต็ม พร้อมการการันตีงานแล้วเสร็จภายใน สี่สิบห้า วัน หากไม่ทันยินดีคืนเงิน พร้อมแบ่งชำระค่าบริการได้ถึง สาม งวด งวดที่ หนึ่ง ชำระ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อลูกค้าปรับแบบ งวดที่ สอง ชำระ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อแบบเสร็จสมบูรณ์ เพื่อทำการสั่งผลิตชิ้นงาน งวดที่ สาม ชำระ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนการเข้าติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ล่วงหน้า เจ็ด วัน มั่นใจได้ว่าห้องในฝันของคุณจะแล้วเสร็จ สวยครบได้มาตรฐาน พร้อมการเริ่มต้นใช้ชีวิตในพื้นที่ใหม่ที่ออกแบบตามความต้องการของคุณได้อย่างลงตัว พอเหมาะเจาะสไตล์คุณด้วย dooDeco